สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะข้าพเจ้าจะมาแนะวิธีนะคะ เก็บ รักษามะนาวอะค่ะ ตามวิธีของข้าพเจ้านะคะ ด้วยความที่ว่าที่นี่นะคะ ถ้าเป็นมะนาวไทยอะค่ะจะแพง ถ้าเป็น มะนาวอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเลมอนอย่างเงี้ยค่ะ จะถูกกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไว้นานๆเนี่ยเขาก็ด้วยความที่อากาศเย็นเขาจะเป็นเชื้อราใช่ไหมคะ วิธีที่ข้าพเจ้าอะค่ะนะคะ เก็บรักษานะคะ นี่นะคะ ก็จะนำมะนาวมาเนี่ยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มาบีบนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ
反対反対。反対です。反対です。入れるの。
これ。あ、反対。ああ、なるほど。ん、違うよ。プチ。
いや、
大体はで。
逆にするの、逆にするの。
これですか。
うん。
ああ、なるほど。ダメよ。
ダメ。出てくる。
นะคะ อันนี้นะทำเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีที่ อาจจะเป็น เขาเรียกนะคะ พลาสติกหรืออะไรที่ฟรีซของ อย่างอาทิเช่น ช่องที่ใส่น้ำแข็งนะคะ ก็แล้วแต่สะดวกของเพื่อนๆนะคะ แต่ของตัวข้าพเจ้านะคะ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ถ้าเรามีมะนาวเยอะๆนะคะ ข้าพเจ้าจะใช้เนี่ยค่ะ ค่ะ กล่องที่ใช้ไข่ไก่นะคะ ที่เขา ที่หลังจากที่ข้าพเจ้าทานไข่หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังเก็บล้างรักษาเอาไว้นะคะ เพราะว่าเวลาใช้มะนาวทีนะคะ ก็จะใช้ทีละนิดทีละนิดเวลาทำกับข้าวใช่ไหมคะ หรือว่าเอามาทำประกอบอาหารหรือว่าทานสด ทานแบบสดๆใส่น้ำมะนาวเนี่ยค่ะ ข้าพเจ้าก็จะหยอดนะคะ นี่ทำเป็นตัวอย่างให้ชมนะคะ หยอดนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะหยอดให้เต็มนะคะ หยอดให้เต็มนะคะ แล้วจากนั้นก็นำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ แล้วพอเขาแข็งเนี่ย เราก็แกะนะคะ ทีละใช้แกะง่ายค่ะแกะแป๊กแป๊กอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกเนี่ยค่ะ นะคะแล้วก็นำมาใช้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะนี่ค่ะวิธีเก็บรักษามะนาว เพื่อนำไปใช้ในครั้งต่อไปของข้าพเจ้ามะนาวจะได้ไม่ต้องเสียของนะคะนี่ค่ะสวัสดีค่ะ